พี่น้องเขาเที่ยวครับ พี่น้องเขาเที่ยวกับไงทวนทวนเอา เลาะบ้านเลาะบ้าน สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะบ้านยามแลงๆคือเก่าครับผม ตอนนี้ผมอยู่ข้างหลังผมนี่สิเป็น สระหลวงเพิ่นเอิ้นหนองใหญ่สาน้ำหนองใหญ่ของเทศบาลตำบลขามป้อมครับอยู่ในพื้นที่ของบ้านนางาม ตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับผม เวลามีการมีงานเช่นงานลอยกระทงงานหยังเพิ่นก็สิจัดอยู่นี่นะครับหนองน้ำข้างหลังผม ตอนแรกว่าสิเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอยู่แต่ว่าตะเวนกำลังตกดินย้อนแสงมาข้างหลังผมนี่ เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องวนลงไปเบิ่ง ลงไปนี่บ้านนางามนะครับอ้อมขึ้นมาถ้ามันบ่ทันค่ำทันมืดผมสิมาจบคลิปอยู่หนองสระใหญ่ข้างหลังผมนี่แหละครับ ให้เบิ่งสวยความสวยงามยามแลงๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะไป ลงไปเบิ่งดู ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยเสียงรถในเด้อพี่น้องเด้อเสียงรถดังแฮง <laughs> ไปลงไปเบิ่งนำกันเลยครับผม อุ้ย ดูนะ บรรยากาศ ทางเพิ่นก็สิสุดแค่นี้แหละครับที่เป็นทางคอนกรีต ทางข้างหน้า ไม่บอกก็รู้ ทางที่เราคุ้นเคย นี่ครับ ทางสุดแสนสิคลาสสิกโอ้ย ทางดินแดง แต่ว่ามันก็เริ่มสิหายากแล้วนะครับเริ่มสิบ่ค่อยมีเห็นแล้วทางดินแดงซุมื้อนี้ เพิ่นเริ่มสิเป็นคอนกรีตเบิดแล้ว บรรยากาศยามแลงๆ ตะเวนกำลังสิตกดินแล้วโอ้แนมไปให้หน้าให้ใดก็มีแต่กองเพิ่นเอิ้นอีหยังเกาะ ก้อนเฟืองนะพี่น้องก้อนเฟืองที่เพิ่นอัดไว้นะบ่ทันได้เก็บ เป็นกองเป็นกองเต็มอยู่แต่ละไร่ แต่ละหน้าแต่ละผืนแต่ละธง อัดเฟืองไว้แต่ว่าบ่ทันได้เก็บนะพี่น้อง โอ้ยสุดแสนสิคลาสสิก อันนั้นมันอีหยังป่ามันเพิ่นบ่ ป่ามันคือสวนเกษตรเพิ่นได้ปลูกหยังแล้วโอ้ยคือเขียวคืองามครับแต่พี่น้องเอ้ย คุณนะ โอ้คอนเวิร์ดนี่แห้งหมดแล้ว ว่ามันยังสิพอมีปลาขอน แห้งแล้วพี่น้อง นี่นะบรรยากาศ ยามแลงๆพูนทางบุญตะเวนกำลังสิตกดินละ นะ บรรยากาศกำลังได้เลยครับผม 4-5 โมงแลงบ้านเฮา ลมหนาวว่อยๆกลับมาหนาวอีกแล้ว พาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่ง บรรยากาศถนนดินแดงเข้าไปบ้านนางาม นี่พี่น้อง ทาง ดอกหญ้าหลายหลายครับช่วงนี้จักเพิ่นเอิ้นดอกหญ้าอีหยัง พี่น้องผู้ใดฮู้ก็บอกเลยเด้อครับเด้อเพิ่นเอิ้นดอกหญ้าอีหยังนี่ นี่ไหมหลายอีหลีเลยสองข้างทาง แต่ว่าก็งามงาม มันก็งามในโตของมันเนาะพี่น้องเนาะ ดอกหญ้าในป่าปูน <laughs> แต่ว่านี่ผมเรียนดอกหญ้าข้างทาง สวยงามครับผม โอ้ยต้นยูคาเรา โอ้ อันนี้มีคนอยู่อยู่บ่โอ้มีอยู่อยู่เว้ยพี่น้องมีมอเตอร์ไซค์อยู่ นอนหน้าเลี้ยงไก่เอาไปเอามาก็เป็นเฮือนเป็นซ่านอุ้ยอันนี้เฮ็ดแล้วใหม่ๆบ่นี่คืองามแต่บ้านโมเดิร์น บ้านโมเดิร์นแสดบ้านแสด สวยงามมากผมก็บ่ได้ลงมาดนครับ โอ้สวยงามหลาย นะ เอา เลาะบ้านเลาะบ้าน พ่อไปวัดน้ำตาลน้ำกันครับจักเรามาใส่ นี่นะ บรรยากาศถนนดินแดงทางดินแดงผมละมักพี่น้องมันเหมือนย้อนอดีตย้อนวัยเฮานะ มันเริ่มสิหาบ่ค่อยเห็นแล้วมองใดที่ผมเคยไปรอพี่ไก่เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดทางคอนกรีตเบิดล่ะ จำได้ว่าเส้นนี้แหละยังบ่ทันได้เฮ็ดผมก็เลยพาพี่พาน้องลงมาเบิ่ง แต่ว่าอย่าว่านะข้างหน้าขาวๆนั่น อุ้ยมันเป็นเพิ่นเทคอนกรีตลงมาแล้ววะพี่น้อง ข้างล่างว่าบ่มีคอนกรีต โอ้ยเพิ่นเทคอนกรีตลงมาฮอดพี่แล้ว โอ้ย จักหน่อยคอนกรีตก็สิเบิดเด้อนี่ ตะกี้มันบ่ได้เป็นทางคอนกรีตนะพี่น้องผมเคยลงมาโอ้ย เป็นปีกว่าแล้วล่ะผมเคยผ่านมาอยู่ครับแต่ว่าตะกี้มันสิเป็นทางดินนึงสิแต่ว่าช่วงนั้นผมมาหน้าฝน มันล่ะเป็นน้ำไหลเสาะไหลโศกมานะแต่ว่าตอนนี้โอ้ย เป็นคอนกรีตอย่างดีแล้ว นะครับ ความเจริญ ถนนชนบทประเทศไทยก็เป็นทางคอนกงคอนกรีตไปเบิด สวยงามหลายครับผม นะ ไปเอา ต่อ โอ้ยคอนกรีตแล้วว่าสิเบิดล่ะ ถนนเป็นทางคอนกรีตแล้ว น้องว่าไง เพื่อนซ่านคนก็ออกมาอยู่พี่ละ คุณนะ โอ้ <laughs> อยู่น้ำไผ่น้ำหน้าก็จังซี่ล่ะพี่น้องป่ามัน โอ้แต่ว่าทางคอนกรีตนี่เส้นนี้เพิ่นน่าสิเฮ็ดได้โดนเติบแล้วเด้พี่น้องมึงนะ แต่ว่าเส้นนี้เฮาเข้ามาว่าหั่นน่ะฮ้องก็เฮ็ดใหม่ๆเลย สามแยก เนี่ยพี่น้อง ทางลงไปนี่นะ เฮาสิลงไปบ้านนางามครับ บ้านนางามตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีก็ยังเป็นทางลูกรังคือกันเด้อครับเด้อแต่ว่าก็คลาสสิกแต่ว่า เอาไว้เป็นว่าบ้านนางามนี่เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิ มาพาพี่พาน้องเขาไปเลาะเบิ่งไปจอในหมู่บ้านเพิ่นว่าเพิ่นหมู่บ้านเพิ่นมีจักหลังคาเป็นจังไดมาจังไดเนาะพี่น้องเนาะทางในแต่ว่าตอนนี้เฮาเบิ่งทางที่เพิ่นเข้ามาก่อน ที่เพิ่นจะใส่สัญจรไปมานะครับ ไปเมืองไปธุระทุลังนี่แหละครับ ยังเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเบิ่ง ไปขึ้นไปเบิ่งนำกัน กะระยะทางจากถนนใหญ่เข้ามาหาหมู่บ้านเพิ่นก็น่าสิประมาณ 2-3 กิโลครับ ถนนก็ยังเป็นทางดินแดงจังซี่ล่ะครับแต่ว่ามันก็ดีอยู่บ่ค่อยมีหลุมมีบ่อแต่ว่าถ้าหน้าฝนก็บ่แน่ครับเพราะว่าหน้าฝนผมก็บ่ได้ลงมา แต่ว่าโอ้แต่เฮ็ดทางคอนกรีตเฮือลาดยางแล้วมันคือสิสำบายครับ อันนี้เพิ่นยังจังซี่ล่ะแน่พี่น้องเฮาเที่ยวครับ <laughs> พี่น้องเฮาเที่ยวก็ไงทวนๆ <laughs> เนี่ยพี่น้องโอ้ขี่ย้อนแสงขึ้นไปเลย ตะเวนกำลังตกดินแล้วครับ ส่วนมากพี่น้องเฮาเพิ่นก็สิเฮ็ดนาข้าวเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดนาข้าวแล้วก็เฮ็ดนับ เฮ็ดไอ้มันสำปะหลังครับนี่ล่ะ เฮ็ดนาข้าวแล้วก็เฮ็ดมันสำปะหลัง เนี่ยระยะทางขึ้นไป บรรยากาศดีครับยามแลงๆบ้านนอกเฮาช่วงนี้ เฮือนซ่านเพิ่นก็สิกระจายออกมาอยู่นำไร่นำสวนนะครับอันนี้เพิ่นก็ออกมาอยู่นำไร่มันเพิ่น ครับ โอ้ แทบสิบ่เห็นเลยเด้อบาดนี้เฮาลงมาทางนี้พี่น้อง เฮ็ดไว้ โอ้ ย้อนแสงแฮง เดี๋ยวก่อน นี่พี่น้อง ป่ามันสำปะหลัง โอ้ลงไปพุ่นละ เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศดีแล้วครับเด้อทางหินดินแดง ทางเข้าหมู่บ้านเพิ่นครับผม อ๋อ นั่นแหละครับ นี่คือทางเข้าบ้านเพิ่นหลักๆคือเพิ่นใส่สัญจรไปมาเส้นนี้แหละครับ ว่าสิไปในเมืองเด็กน้อยไปโรงเรียนก็คือเส้นนี้หน้าฝนหน้าหนาวหน้าแล้งก็ใส่เส้นนี้ครับผม แต่ว่าไอ้ที่ผมพาเขาลงมาที่ว่าเฮ็ดคอนกรีตไปครึ่งหนึ่งคือมันเป็นทางลัดครับผมพาพี่น้องเขามาทางลัดบ่ได้เขามาทางเส้นหลักเพิ่นนั่นไง โอ้ แต่ว่ามันก็ดีอยู่ดอกครับถึงมันสิเป็นทางดินแดงแต่ว่ามันก็ดีอยู่ บ่ค่อยมีหลุมมีบ่อปานใด แต่ว่าก็คาดว่าอีกบ่ดนครับ คาดว่าอีกบ่ดน เส้นนี้เดี๋ยวก็เป็นคอนกรีตบ่คอนกรีตก็เป็น ถนนยางมะตอยล่ะครับเพราะว่านี่ตอนนี้เขาสิออกสู่ถนน ลาดยางแล้วครับผม นี่ เข้ามาโผล่ออกถนนนี่แหละครับ ถ้าไปซ้ายมือก็สิไปบ้านเม็ดแอบ้านนาตาลเหนือไปบ้านคำป้อมนะครับแต่ซ้ายมือผมไปนี่แหละ ซ้ายมือ ถ้าขวามือไปทางนี้ก็สิไป บ้านโนนสูงครับไป วิทยาลัยเขมราฐ นี่ครับ บ้านนางามหมู่17ตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ช่วงนี้บรรยากาศดีดี บ้านนางามหมู่17ตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับผม นี่ บ้านนางาม ทางเข้าบ้านเพิ่นครับผม เพิ่นพี่น้อง นี่แหละครับมองที่ต้นคลิปตอนเฮาลงไปถนนเส้นลงไปบ้านนางาม ที่ผมว่าสิถ่ายหนองสระน้ำให้เบิ่งครับตอนนั้นมันพัน แดดส่องนะ กลับขึ้นมารอบนี้เพิ่น สิมืดๆแล้วเด้พี่น้องคันได้ค่ำนี่ค่ำไวอีหลีช่วงหน้าหนาว นี่ครับบรรยากาศ อันนี้สิเป็นสะพานที่เพิ่นใส่ลงไปลอยกระทงครับเพิ่นสิจัดงานอยู่เดินนี่แหละมีกิจกรรมเพิ่นก็สิ เวทีอยู่นี่แหละครับ เดินนี่ละ ตำบลขามป้อมก็หลายหมู่บ้านอยู่ครับ ก็มาร่วมโตกันอยู่นี่ เทศบาลตำบลขามป้อม นี่ โอ้แต่ว่าปีนี้เพิ่นเฮ็ดเทปูนอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้ผมก็บ่ได้มาลอยแต่ว่าปีก่อนน่ะมันสิเป็นคล้ายๆว่าเพิ่นเอาไม้เฮ็ดนะครับ แต่ว่าปีนี้เพิ่นเอาปูนเฮ็ดอย่างดี ปาด ปีนี้เฮ็ดดีเฮ็ดดี เฮ็ดดีครับสวยงามมาก ซุปีสิเป็นไม้นะครับ ปีนี้เป็นปูนอย่างดีเลยแต่ว่าน้ำมันก็บกลงหลายแล้วแต่ว่าช่วงลอยกระทงมาหันกับน้ำก็สิบ่บกปานนี้นะครับก็สิมีจุดลอยอยู่นี่จุดที่1พุ่นจุดที่2อยู่สนทางพุ่นครับ เพิ่นก็เฮ็ดกระทงใหญ่อยู่นี่เป็นน้ำพุแสงสีเสียงจัดเต็มครับ พ่อค้าแม่ค้าเต็มสองฝั่งนี่ เบิ่งนี่ กำลังประดับดอกไม้ให้สวยงามเลยครับผม เทศบาลตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐครับ นี่ละ นี่ก็พาพี่พาน้องเลาะลงไปนี่ที่เขาลงไปต้นเส้นแรกนะครับ เขาลงไปเส้นนี้ละ พาพี่น้องเลาะลงไปบ้านนางาม ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีของเฮา บรรยากาศชนบทอีสานบ้านเฮาครับช่วงนี้ บรรยากาศดีหลาย วนไปวนมา มาจบอยู่สระหลวง สระน้ำ บางคนเพิ่นเอิ้นสระใหญ่ หนองใหญ่ครับ ของเทศบาลตำบลขามป้อมเพิ่นใส่จัดงานครับ